เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน แรงรักแรงแค้น เรื่องเล่าของหญิงสาววัยรุ่น อายุเธอเพียงสิบแปดปี มีชื่อว่าเปิ้ล กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.ปลายที่โรงเรียนประจำอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเธอเป็นลูกสาวคนเดียว จึงทำให้พ่อแม่ ทนุถนอมเป็นพิเศษตามใจทุกอย่างไม่เคยทำให้ลำบากเลยสักครั้ง เปิ้ลเป็นคนเรียนเก่ง หน้าตาสวยคมจึงมีผู้ชายเข้ามาชอบเป็นจำนวนมาก ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ ทำให้พ่อแม่ของเธอ ดูแลอย่างใกล้ชิดจะไปไหนมาไหนต้องคอยไปรับไปส่ง ไม่กล้าปล่อยให้คลาดสายตา โดยเปิ้ลเอง ก็ไม่มีทีท่าจะเกเรสักเท่าไหร่ พ่อแม่ของเธอ จึงไม่เคร่งครัด หรือบังคับอะไรมาก เปิ้ลเป็นนางรำของโรงเรียน เวลาที่เธอแต่งตัวนางรำขึ้น หรือเวลามีกิจกรรมใดๆที่โรงเรียน เธอก็จะเป็นดาวเด่นเสมอ เพื่อนเพื่อนผู้ชายต่างก็สนใจเธอทั้งนั้น แต่แล้วก็มีเพื่อนชายคนหนึ่ง ชื่อตาหนุ่มน้อยหน้าตาดีเรียนเก่งซึ่งเรียนอยู่ห้องเดียวกันกับเธอ ได้มาสารภาพก่อนที่จะเรียนจบว่าแอบชอบเธอมานานแล้ว คอยเอาใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะซื้อขนมคอยบริการเปิ้ล หรือทำอะไรก็จะมีเพื่อนชายคนนี้คอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่างจนทำให้เปิ้ล ได้ตกหลุมรักเขาเข้าแล้ว ทั้งสองคน ตกลงคบหากันเป็นแฟน ได้ประมาณหกเดือน โดยที่พ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย ยังไม่รับรู้ เพราะทั้งคู่ยังเด็กอยู่จึงไม่กล้าบอก ระหว่างคบกันก็มีเรื่องระหองระแหงซึ่งเปิ้ลเป็นคนขี้หึงมาก และตาก็เป็นคนเจ้าชู้ที่สุดจนเกิดเรื่องทะเลาะกันหลายครั้ง วันที่รุนแรงที่สุด เป็นวันที่เปิ้ล จับได้ว่าตาคุยกับคนอื่น จึงได้ตบหน้าตาเข้าไปอย่างแรง ทำให้ตาเกิดความโมโห ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เช่นกันจึงพลั้งมือตบหน้าเปิ้ลจนทำให้เธอล้มลงกับพื้น เปิ้ลจึงรีบหนีกลับบ้านด้วยความบอบช้ำทั้งกายและใจ พอถึงบ้าน พ่อแม่เห็นสภาพลูกสาว จึงปรีเข้าไปถาม จนรู้ความจริงว่าเปิ้ล แอบคบเพื่อนชาย เขาได้ทำร้ายเธอมา พ่อแม่บอกว่าจะแจ้งความแต่เธอได้ขอเอาไว้ และรีบเข้าห้องทันที จากนั้นเปิ้ล ได้โทรหาตาและบอกว่า เธอกำลังตั้งท้องได้สามเดือนแล้ว ตาตกใจ พร้อมบอกกับเปิ้ลว่า ให้รีบไปเอาเด็กออก แต่เปิ้ลไม่ยอม บอกตาว่ายังไงตาก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ พอกลางดึกตาได้มาที่บ้านเปิ้ลแล้วขอเข้าห้องเธอเพื่อปรับความเข้าใจกันทันใดที่ล็อกประตูเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ทำให้พ่อแม่ที่นอนหลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วรีบวิ่งมาที่ห้องเปิดภาพที่เห็นทำให้ท่านช็อกเพราะลูกสาวคนเดียวของเขาถูกยิง นอนตายคาที่ เลือดไหลเต็มพื้น ซึ่งผลชันสูตรศพแจ้งว่าเปิ้ลมีเด็กน้อยในท้องด้วย ทำให้พ่อแม่ช้ำใจอย่างหนัก ขณะที่จัดพิธีศพ วิญญาณผีตายทั้งกลมของเปิ้ล ก็ได้เข้าสิงร่างของแม่ตัวเอง แล้วบอกกับญาติว่า ต้องเอาตัวฆาตกรมาลงโทษให้ได้ พอพ่อแม่กลับจากวัด ในห้องของเปิ้ลก็จะมีเสียงกล่อมเด็กบ้าหรือเสียงไกวเปบ้าทำให้ทุกคนต่างเชื่อว่าเปิ้ลยังมีห่วงลูกอยู่ คิดว่าตัวเองยังไม่ตาย พออีกสองวันต่อมา พิธีศพเสร็จสิ้น แม่ก็ได้ยินข่าวจากตำรวจว่าตาเสียชีวิตแล้วสภาพศพถูกบีบคอ และตามร่างกายมีบาดแผลเวอะหวะ จนตาได้เป็นศพรายต่อไป ในการเผาต่อจากเปิ้ล แรงรักแรงแค้นนี้ ทำให้เธอเกิดความอาฆาตอย่างหนัก พ่อแม่ก็ได้แต่ทำบุญไปให้เพื่อส่งให้ดวงวิญญาณของเปิ้ลไปอยู่ในที่สงบสุขได้ไปผุดไปเกิดในภพชาติใหม่ที่ดี เรื่องราวของเปิ้ลเป็นอุทาหรณ์ ให้แก่วัยรุ่นหนุ่มสาวที่ยังไม่พร้อม และยังอยู่ในวัยเรียน จึงไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ทำให้ต้องจบชีวิตลง โดยหวนคืนกลับมาไม่ได้ เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ